พูดน้อย ฟังมาก สูตรลับความสำเร็จ ทำไมคนสำเร็จถึงฟังมากกว่าพูด แล้วคุณล่ะคะ ฟังหรือพูดมากกว่ากัน ลองจินตนาการดูนะคะ เมื่อคุณอยู่ในวงสนทนา มีใครสักคนหนึ่งเล่าเรื่องราวไม่หยุด พูดแต่สิ่งที่ตัวเองทำ พูดแต่สิ่งที่ตัวเองคิด พูดจนคุณแทบไม่มีโอกาสที่จะได้เอ่ยปาก บอกความรู้สึกของคุณเลยว่าคุณรู้สึกอย่างไร อาจจะแค่พยักหน้าตามมารยาท แต่ในใจคุณอาจจะรู้สึกว่าคำพูดเหล่านั้นมันไม่ได้ช่วยให้คุณเข้าใจโลกมากขึ้นเลย หรือแม้แต่ไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองมีคุณค่าในบทสนทนานั้นแค่ไหน ในทางกลับกันนะคะ คุณเคยเจอคนที่ฟังคุณจริงๆไหมคะ คนนั้นเขาไม่รีบขัดคุณ ไม่รีบตัดสิน พวกเขาเงียบในจังหวะที่ควรเงียบ รับฟังทุกถ้อยคำด้วยความตั้งใจ คุณจะสัมผัสได้ทันทีเลยว่าคำพูดของคุณได้รับความสำคัญ และคุณอยากเล่าให้เขาฟังมากมายมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่เป็นพลังของการฟังที่มีประสิทธิภาพ และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่คนสำเร็จแตกต่างกว่าคนทั่วไป คนสำเร็จส่วนใหญ่มีนิสัยอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือพวกเขาชอบฟังมากกว่าพูดค่ะ แต่ทำไมการฟังถึงมีค่ามากขนาดนั้น และถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณต้องเริ่มอย่างไร วันนี้นะคะ เราจะมาพากันพูดคุยในเรื่องของจิตวิทยาและการปฏิบัติอย่างละเอียดเกี่ยวกับการฟังมากกว่าพูดนะคะ ของคนที่ประสบความสำเร็จ ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จถึงชอบฟังมากกว่าพูด เพราะการฟังคือเครื่องมือของการเรียนรู้ที่ทรงพลัง การฟังไม่ใช่แค่การนิ่งเงียบ แต่เป็นกระบวนการที่สมองจะค่อยๆประมวลผลข้อมูล วิเคราะห์สิ่งที่ได้ยิน และเชื่อมโยงเกี่ยวกับความรู้เดิม เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ลึกขึ้น เวลาที่คุณฟังอย่างตั้งใจ สมองของคุณจะทำงานในหลายๆระดับพร้อมกัน ทั้งการสังเกตโทนเสียง ท่าทาง สีหน้า แววตา ช่องว่างของการสนทนา และแม้กระทั่งความเงียบที่แฝงความหมาย ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มักไม่ถูกเขียนลงในรายงาน หรือปรากฏอยู่ในสไลด์ แต่เป็นสิ่งที่จะสร้างมุมมองที่เหนือกว่า ในทางตรงกันข้ามนะคะ คนที่ชอบพูดมากแต่ไม่ค่อยชอบฟัง กำลังเอาสมองไปใช้กับการแสดงหรือพิสูจน์ตัวเอง จนไม่มีพื้นที่เหลือที่จะเก็บข้อมูลใหม่ๆ พวกเขาอาจจะได้คำตอบทันที แต่ไม่ได้รับความเข้าใจอย่างลึกซึ้งหรือมุมมองที่หลากหลาย การพูดมากๆจึงเหมือนการเอาน้ำใส่ในแก้วที่เททิ้งตลอดเวลา แก้วของเขาจะไม่เต็มไปด้วยความรู้หรือข้อมูลใหม่ๆเลย อย่างที่สองนะคะ การฟังคือการสร้างความสัมพันธ์และความไว้ใจ คนที่ฟังเก่งจะเข้าใจคนอื่นได้อย่างแท้จริง การฟังไม่ใช่เพียงที่ช่วยให้เราได้ข้อมูลเชิงลึก แต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงให้กับเรา เวลาที่คุณฟังใครสักคนอย่างตั้งใจ เขาจะรู้สึกว่าได้รับการยอมรับและเห็นคุณค่า ซึ่งทำให้เขาเปิดเผยข้อมูลและความคิดที่ลึกซึ้งมากขึ้น นี่คือเหตุผลที่คนสำเร็จมักได้รับโอกาสดีๆ ทั้งในเรื่องงาน ความร่วมมือ หรือโอกาสทางธุรกิจ เพราะคนรอบตัวต่างไว้วางใจและพร้อมที่จะแบ่งปันความรู้ให้ ในทางกลับกัน คนที่ชอบพูดแต่เรื่องตัวเอง มักจะถูกมองว่าเอาแต่ใจ หรือสนใจแต่เรื่องของตัวเอง ผลก็คือ แม้คำพูดของเขาจะเยอะแยะมากมาย แต่ไม่ได้สร้างความเชื่อมโยงหรือความไว้วางใจที่แท้จริงเลย สาม การฟังช่วยควบคุมอัตตาและอารมณ์ การฟังใช้ความอดทนและลดอัตตา คนที่สำเร็จรู้ว่าการรีบพูดหรือพิสูจน์ตัวเองจะทำให้สมองเต็มไปด้วยเสียงของอัตตา ทำให้เราไม่ได้คิดอย่างลึกซึ้ง การฝึกฟังคือการฝึกนิ่ง ฝึกให้ใจสงบ และให้เวลากับตัวเองได้ประมวลผลข้อมูล ยิ่งเราเปิดรับความคิดเห็นที่ตรงกันข้าม หรือสิ่งที่เรายังไม่รู้มากเท่าไหร่ เราจะยิ่งได้เรียนรู้ได้เร็วขึ้น และสามารถปรับตัวได้เท่าทันสถานการณ์ หรือเหตุการณ์มากขึ้นค่ะ ลองเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ คนที่พูดมาก เปรียบเสมือนเทน้ำทิ้งตลอดเวลา แก้วว่างไม่มีข้อมูลใหม่ๆ ส่วนคนที่ฟังมาก เปรียบเสมือนการเติมน้ำลงไปในแก้วทีละนิดทีละนิดจนเต็ม พร้อมนำไปใช้ได้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม สี่ การฟังเพื่อสร้างพลังการตัดสินใจ ข้อมูลที่ได้รับจากการฟังมีมากกว่าข้อมูลทั่วไป เพราะมันจะรวมไปถึงข้อเท็จจริง มุมมอง ความรู้สึก และช่องว่างที่คนอื่นไม่ได้พูดออกมา เมื่อคุณมีข้อมูลที่ครบถ้วน คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดและรอบด้าน นี่คือเหตุผลที่คนสำเร็จพูดน้อย แต่คำพูดทุกคำกลับหนักแน่นและทรงพลัง เพราะมันผ่านการกลั่นกรองจากข้อมูลจริงและการคิดอย่างลึกซึ้งมาเรียบร้อยแล้ว ข้อ ห้า การฝึกฟังเพื่อความสำเร็จ ถ้าคุณอยากฝึกฟังอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มจากสิ่งเหล่านี้ได้เลยค่ะ หนึ่ง ชะลอความอยากตอบทันที ฟังอย่างตั้งใจแทนที่จะรีบตัดสิน สอง สังเกตท่าทาง น้ำเสียง ช่องว่างของการสนทนา เพื่อเก็บข้อมูลที่ซ่อนอยู่ สาม ตั้งคำถามแบบเปิด กระตุ้นให้คนอื่นอยากเล่าให้มากขึ้น สี่ สรุปหรือสะท้อนความเข้าใจของอีกฝ่าย เช่น ถ้าฉันฟังถูก คุณหมายความว่า ใช่ไหม ห้า จดบันทึกข้อคิดสำคัญ เพื่อใช้วิเคราะห์และต่อยอดความคิด หก เปิดรับมุมมองของฝั่งตรงข้าม และความเห็นที่แตกต่าง ลดอคติและเพิ่มโอกาสที่จะเรียนรู้ เมื่อฝึกแบบนี้จนเป็นนิสัย จะเกิดทั้งความเข้าใจเชิงลึก ความสัมพันธ์ที่แข็งแรง และการตัดสินใจอย่างแม่นยำ ลองถามตัวเองในวันนี้ดูนะคะว่า ทุกครั้งที่คุณอยู่ในบทสนทนา คุณกำลังเทน้ำทิ้งด้วยการพูดเรื่องของตัวเองอย่างเดียว หรือคุณกำลังเติมน้ำใส่แก้วด้วยการฟังอย่างตั้งใจ คนพูดมากอาจทำให้คนอื่นสนใจได้ชั่วคราว แต่คนที่ฟังมากมีข้อมูลทั้งหมด มีมุมมอง และมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง จะทำให้คำพูดของเขาเมื่อถึงเวลาที่ต้องพูด กลายเป็นคำพูดที่มีพลังและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ การฟังไม่ใช่แค่เพียงแค่ความสุภาพ แต่เป็นกลยุทธ์แห่งความสำเร็จ เริ่มฟังให้มากขึ้น เก็บข้อมูลให้ละเอียด และเริ่มฝึกสังเกตและสะท้อนตัวเอง คุณจะเห็นว่าคำพูดของคุณไม่จำเป็นจะต้องเยอะ แต่ทุกคำพูดจะเต็มไปด้วยพลัง และนี่แหละค่ะคือความแตกต่างที่ทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคง ทุกเรื่องเล่ามีพลังเสมอ ถ้าคุณไม่อยากพลาดแรงบันดาลใจ และมุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะคะ แล้วเรามาสร้างพลังใจไปด้วยกันค่ะ